เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ ศิลปินชื่อดังอย่างแจ็คสัน หวัง จับมือกับน้ำดื่ม ซี ทู อีกครั้ง ในงาน C2ClearWaterClearFuture Charity with แจ็คสัน หวังเป็นครั้งที่ สอง ค่ะ ที่แจ็คสัน หวังนะคะ บุคคลอันเป็นที่รักในประเทศไทย และผู้สนับสนุนอย่างทุ่มเทเพื่อสังคม ได้ร่วมมือกับน้ำดื่ม ซี ทู เพื่อสนับสนุนการเข้าถึงน้ำสะอาดสำหรับชุมชนผู้ด้อยโอกาสอีกครั้ง โดยกิจกรรม C2ClearWaterClearFuture Charity with แจ็คสัน หวังค่ะ ตอกย้ำความมุ่งมั่นของน้ำดื่ม ซี ทู ต่อการรับผิดชอบต่อสังคม รายได้จากการจัดงานหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วค่ะ จะนำไปมอบให้กับองค์กรการกุศล เจ็ด แห่งที่มุ่งเน้นด้านสวัสดิภาพเด็กและการดูแลทุพพลภาพ และกิจกรรมนี้นะคะ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือระยะยาวระหว่างน้ำดื่ม ซี ทู และแจ็คสัน หวัง ตลอดเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งน้ำดื่ม ซี ทู และแจ็คสัน หวังค่ะยังคงทำงานเกี่ยวกับกิจกรรม ซี เอส อาร์ ต่อไป แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทอย่างแน่วแน่ในการสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกที่ยั่งยืน และสร้างความมั่นใจว่าทุกคนในประเทศไทยจะสามารถเข้าถึงทรัพยากรที่สำคัญนี้ค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะน้ำดื่มซีทรูนะคะน้ำดื่มที่ใสสะอาดของเรานะคะก็อยากจะ เป็นกระบอกเสียงค่ะที่จะจัดงานเพราะว่าเราเนี่ยเป็นแบรนด์น้ำดื่มนะคะที่อยากจะประกาศจุดยืนในเรื่องของการรักโลกนะคะการรักสิ่งแวดล้อมค่ะเราก็อยากจะส่งต่อนะคะรอยยิ้มความสุขนะคะและความยั่งยืนให้กับเด็กๆค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะชื่อว่าโครงการ Clear Water Clear Future นะคะซึ่งเราก็จะนำนะคะอุปกรณ์ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กๆนะคะแล้วก็น้ำดื่มที่สะอาดนะคะไปให้เด็กๆเนี่ยที่ด้อยโอกาสค่ะได้เข้าถึงแหล่งน้ำที่สะอาดมากขึ้นค่ะก็จะเป็นโครงการที่สืบเนื่องนะคะจากที่โอกับคุณแจ็คสันนะคะได้ทำไว้ในปีที่แล้วนะคะอย่างที่เห็นว่าเราได้ไปเก็บขยะนะคะที่คลองซึ่งเป็นต้นตอของแม่น้ำลำคลองนะคะเป็นต้นตอของน้ำที่ไม่สะอาดซึ่งหลังจากที่เราทำโครงการไปอะค่ะก็มีแฟนๆนะคะมีองค์กรต่างๆเนี่ยได้ทำตามอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งทำให้ขยะในคลองเนี่ยลดลงนะคะทำให้คนทิ้งขยะน้อยลงนะคะแล้วก็ในส่วนของเรื่องของการแยกขยะด้วยนะคะซึ่งเราก็อยากจะปลูกฝังสิ่งนี้ค่ะให้กับเยาวชนคนไทยค่ะเราก็เลยโฟกัสไปที่เด็กนะคะเยาวชนรุ่นใหม่เพื่อที่จะได้ให้ความรู้ด้วยนะคะให้เขาเนี่ยตระหนักถึงว่าการเก็บขยะนะคะหรือว่าแม้แต่การที่ทำให้แหล่งน้ำสะอาดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญก็เลยเป็น objective ค่ะที่เราอยากจะร่วมแชร์ร่วมแบ่งนะคะ สิ่งตรงนี้นะคะให้กับเด็กที่เขาด้อยโอกาสนะคะแล้วก็เด็กทั่วๆไปหรือแม้แต่ผู้ที่อยู่ในถิ่นยากไร้ทุรกันดารนะคะคุณแจ็คสันแกก็อยากที่จะส่งต่อน้ำดื่มที่มีความสะอาดนะคะแล้วก็ ส่งต่อการที่จะได้ไปสั่งไปสอนเขานะคะให้เขาเนี่ยได้พัฒนาในเรื่องของปลูกฝังในเรื่องของความยั่งยืนและการรักโลกค่ะก็อาจจะเป็นช่วงคือพอดีว่าทางพรีเซนเตอร์ของเราเนี่ยแกก็มีงานรอบโลกเลยนะคะซึ่งแกก็เป็นหนึ่งคนที่ได้ส่งมอบรอยยิ้มความสุขให้กับผู้คนมากมายนะคะเราก็พยายามที่จะจัดหาคิวแล้วก็ อยากจะไปทำกันอย่างจริงจังอะนะคะ ก็น่าจะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาค่ะ ที่ความพิเศษของการไปครั้งนี้ก็คือคุณแจ็คสันแกจะไปลุยเองนะคะ แกจะไปตามถิ่นที่ทุรกันดารนะคะ ไปหาเด็กๆด้วยตัวเองค่ะ เพื่อไปส่งต่อส่งมอบความสุขให้เด็กๆค่ะ แน่นอนค่ะว่าหลังจากที่เราทำกิจกรรมครั้งที่แล้วนะคะ ก็มีผู้คนมากมายนะคะ ที่สนับสนุนแล้วก็ทำตาม ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราจะพยายามที่จะปลูกฝังนะคะ ไปถึงรุ่นเยาวชนนะคะ ให้รู้จักถึงความยั่งยืน รู้จักมีความรู้ถึงเรื่องของการที่จะแยกขยะ หรือว่าเรื่องของการที่จะสร้างนะคะ โลกที่ดีกว่าเดิม ซึ่งโอคิดว่าแน่นอนว่าครั้งนี้นะคะ ก็น่าจะใหญ่กว่าครั้งที่แล้วค่ะ อยากจะให้สังคมนะคะ ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้อย่างจริงจัง ด้วยส่วนหนึ่งว่าโครงการนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ ตัวแบรนด์ ซี ทู เองนะคะ ตัวส้มโอเอง แล้วก็ตัวคุณแจ็คสันเนี่ยได้ร่วมพูดคุยกันมาตลอดในการที่จะสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆ ซึ่งเราก็พยายามที่จะคุยกันว่าเราอยากจะทำอย่างต่อเนื่อง ทำอย่างจริงจัง เพราะว่าแบรนด์ของเราเนี่ยเราอยากจะประกาศจุดยืนว่าเราเป็นแบรนด์น้ำดื่มนะคะ รักโลกที่อยากจะประกาศ ซึ่งเราอ่ะมีพรีเซนเตอร์ มี ambassador นะคะ ซึ่งมีชื่อเสียงเนี่ยอยู่ทั่วโลก ซึ่งแน่นอนว่าปณิธานของเรานะคะ เป้าประสงค์ของเราเนี่ยอยากจะให้คนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศไทยหรือคนทั่วโลกอะค่ะ ตระหนักถึง ซึ่งโอกับคุณแจ็คสันก็จะพยายามสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยค่ะ ในทุกๆปีเพื่อส่งเสริมให้โลกของเรายั่งยืนและดียิ่งขึ้นค่ะ
Happy that I'm finally, finally I can do something like this.
ค่ะ
Yeah.
ก็เอ่อคุณแจ็คสันก็บอกว่ารู้สึกว่ามีความสุขมากเลยที่ได้มาร่วมกิจกรรมหลากหลายเนี้ยนะคะแล้วก็เอ่อรู้สึกเหมือนเขาได้กลับมาเมืองไทยเนี่ยบ่อยๆแล้วก็ได้รับการต้อนรับแบบอบอุ่นทุกครั้ง
Oh, definitely, because uh, there was there were no plans on doing this, but uh, I, I've, it's something that I've really wanted to do, especially uh, whether it's in Thailand, whether it's in China, whether it's in other places. And I finally got this opportunity, so I pitched it to uh, Tanya, uh, the head of C two. Uh, I, I said, I, I, I think I've mentioned this for a year and a half already, and finally it came to place. Yeah.
ค่ะก็คือเหมือนเขา
Call Jackson บอกบอกว่า
ได้
Jackson says
<laughs> เอ่อคุณแจ็คสันนะคะก็บอกว่าได้ได้แบบร่วมกิจกรรมโปรเจกต์เนี้ยค่ะได้ประมาณเอ่อครึ่งเกือบเกือบหนึ่งปีแล้วอะค่ะแล้วก็ได้คุยกับคุณส้มโอด้วยถึงแบบโปรเจกต์นี้ที่จะได้ได้มอบสิ่งดีๆให้กับสังคมอะค่ะ
It's something that I feel like um, at the end of the day is about health, you know, and I know that, like I said, not just uh, uh, China, not the not just Thailand, but all, everywhere in the world, there are a lot of people that don't have access to clean water. And I and I've, this is something that I've really wanted to do for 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 a long time already, and I met this opportunity, so I hope more and more people can get access to uh, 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 pure and clean water. Yeah,
ค่ะ
especially you know like uh, a few places that oh you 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 explain first.
Thank you
Yeah, translate first.
เอ่อก็คือคุณแจ็คสันนะคะบอกว่าเอ่อมันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะค่ะเพราะว่าไม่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 ว่าจะในเมืองไทยหรือว่าเมืองเมืองจีนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าในทั่วๆโลกอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าถึงเอ่อเรื่องของน้ำสะอาดอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามีผลเอ่อดีต่อสุขภาพของทุกๆคนนะคะแล้วก็เขาก็ยินดีที่จะร่วมในกิจกรรม
Not just fans, but to people, to uh, to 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 general public. I think we there are a lot of places that we're not aware of that uh, that that is not that don't have access to pure water. So that's why to me I wanted to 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 give this opportunity and also share and be able to uh, uh, create this environment for people to to get access to. And you know, this project, the first project might be in Thailand, and the second project we might move it to China, and then you know, and, and go on the whole Asia.
อืมค่ะก็คือเอ่ออยากจะขอบคุณแบบแฟนๆที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนมากๆเลยแล้วก็คุณแจ็คสันเนี่ยนะคะก็จะมีเอ่อเรียกว่าเอ่ออยากฝากเรื่องของน้ำดื่ม
Yeah.
ซี ทู เนี่ยค่ะให้กับแฟนๆเนาะแล้วก็ทุกๆคนเลยน้ำดื่ม ซี ทู เนี่ยค่ะสามารถรีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยรักโลกด้วยนะคะแล้วเขาก็เอ่อคุณแจ็คสันเนี่ยค่ะก็จะเอ่อขยายโปรเจกต์เนี้ยไม่ว่าจะในเมืองไทยหรือว่าเมืองจีนแล้วก็เมืองอื่นๆใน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 โลกของเราเนาะแล้วก็โปรเจกต์เนี้ยค่ะ ซี เอส อาร์ ซี ทู ก็จะดำเนินต่อไปค่ะ